สวัสดีครับ สวัสดี อ่า เช้าๆนะครับ วันนี้มาพบกับฮาจิอามินเครื่องจักรกลอยู่แล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูรถขุดเพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของคนไทยเลยนะครับ เป็น komatsu pc30-7 นะครับ คันนี้ออปชั่นเต็มนะครับ แท็กเซกโซ่ แท็กเหล็ก ลายเจาะ ตู้เก๋งติดแอร์นะครับ ชั่วโมงการทำงานพัน พันเก้าร้อยแปดสิบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะครับ คันนี้มีแท็กแท็กเหล็กแล้วก็ลายเจาะนะครับ รถสวยนะครับ พร้อมใช้นะครับ คันนี้เช็คระบบให้เรียบร้อยติดแอร์ใหม่นะครับ เช็คระบบใหม่ อ่า เอาหม้อน้ำไปทำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับ คันนี้จะสวยนะครับ เพราะว่าชั่วโมงมันน้อยนะครับ ราคาห้าแสนสองครับ คันนี้บอกเลย คันนี้ราคาห้าแสนสองหมื่นครับ มีลายเจาะด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันเนี่ย ช่วงล่างสวยเลยอะ ช่วงล่างสวยเลยนะครับ ช่วงล่างจะสวยเลยอะ แบตยังเป็นแบตเดิมญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยแบตเดิมแบตเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อืม ชั่วโมงมันน้อยครับ สีเดิมทั้งคันเลยนะฮะ เก็บซีลกระบอกให้หมดแล้วนะครับ ไม่มีรั่วซึม พร้อมลายหัวเจาะนะครับ ลายหัวเจาะกระแทก มีวาล์วเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาสับสายน้ำมันมันจะได้ไม่หยดเนี่ยครับ วาล์วเปิดปิดตรงเนี้ย บุ้งกี่ก็จะเป็นบุ้งกี่เดิมนะครับ บุ้งกี่เดิม แล้วก็ผ่านหน้าเสริมใหม่ให้ เนี่ยตรงนี้เสริมใหม่ให้ ตอนแรกมาก็ดีนะครับ แต่ว่าทำใหม่ให้หมด แล้วก็ติดฟิล์มไฮคูให้นะครับ บานหน้าหกสิบ บานรอบข้าง อ่า แปดสิบ พร้อมไฟส่องสว่างนะครับ สั่งสว่างหนึ่งดวงนะครับ ติดให้ ไม่ติดให้หรอก อันนี้มันเช็คให้ เพราะว่ามันมาจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว ใครสนใจก็โทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า น้องช้างนะครับ คันนี้มันจะสวยเลยนะครับ เพราะชั่วโมงมันน้อยจริงๆนะฮะ พันเก้าร้อยกว่าเองนะครับ เป็นปั๊มนิ้วยูชิดะด้วยนะครับคันนี้ ระบบจะไวมาก ปั๊มนิ้วยูชิดะ อันนี้คือภายในห้องหัวเก๋งนะครับ ติดแอร์เรียบร้อยนะครับ แอร์อยู่ด้านบน พอแอร์ก็เกือบสามหมื่นนะครับ นี่สวิตช์แอร์อยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามเลย ชั่วโมงการทำงานนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลย หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะครับ เบาะไม่มีขาด นี่เบาะเดิมนะครับ เบาะเดิม รถสวยนะฮะ ปั๊มนิ้วยูชิดะด้วยคันนี้ เป็นเป็นปั๊มนิ้วอะครับความพิเศษมันอีก คือมันจะเป็น Komatsu ที่ไวอะครับ สวิงอะไรไว เทียบเท่าสู้รถใหม่ได้ครับคันนี้ แล้วตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วยูชิดะ แล้วก็ยูชิดะเป็นปั๊มนิ้วที่หาง่ายนะครับ ในแม็กแมคโครเล็กเดี๋ยวพาไปดู นี่เวลาเราสับดึงฝากระโปรงหลังเราต้องมากดตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรงหลัง เนี่ยครับเครื่องยนต์ ติดติดแอร์ให้ใหม่นะครับ คอมแอร์ คอมแอร์เดินเดินสวยเลยนะครับ ติดแอร์ให้ใหม่ เครื่องยนต์เป็น อ่า เท่าไหร่นะ สาม ดี แปดสี่ นะครับ เนี่ยปั๊มนิ้วยูชิดะ แป๊บนึงนะครับ มองไม่เห็น เนี่ยครับ เป็นปั๊มนิ้วยูชิดะ สามสิบ เป็นปั๊มนิ้วระบบไวแล้ว แผง control อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรถตูดกว้างด้วย ซ่อมดูแลรักษาง่าย พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมง สามสิบขีดเจ็ด จะไปหาที่ไหนครับ สภาพนี้ ห้าแสนสองไป พอลดได้นิดหน่อยครับ ใครสนใจก็โทรมาเลยเช็คระบบให้พร้อมใช้ครับ แอร์ใหม่เนี่ย แผงออยล์ร้อนย้ายให้อยู่ ย้ายให้ไปอยู่ข้างหลังแล้วด้วย มันก็จะ แผงออยล์ร้อนย้ายไปอยู่ข้างหลัง ถังน้ำมันดีเซลจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ขั้วแบตจะอยู่ตรงนี้ หม้อน้ำเอาไปล้างให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย รอยถอดยังอยู่ อันนี้เป็นแผงน้ำมันไฮดรอลิก ไม่มีอะไร ความร้อน คราวนี้ผมเอาออกไปเช็คแล้วนะครับ ความร้อนครึ่งแค่กึ่งกลาง เนี่ย สวยกิ๊บเลย โอเค ใครสนใจก็มาชมได้นะครับ แอร์พร้อม ฟิล์มพร้อม พันเก้าร้อย ชั่วโมง พาดูรอบคันรอบสุดท้ายแล้ว บูชสลักแน่นหมดนะครับ คันนี้ เพราะว่าเราเก็บปลายบุ้งกี่ให้ เนี่ย แล้วก็ติดฟิล์มให้หล่อเลย เนี่ย รูปมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแดดมันแรงมากตอนเช้า พันเก้าร้อย ชั่วโมง พันเก้าร้อยแปด เจ็ดสิบแปด ชั่วโมงครับ สวยไหมล่ะ ให้ชมกันเลย ผมพาดูช่วงล่างกันนะครับ สุดท้ายแล้ว คันนี้บอกราคาไปเลยครับ จบแต่ไม่เจ็บนะครับ พร้อมใช้จริงๆ พร้อมใช้จริงๆ คันนี้ผมบอกเลย ไวมาก สีเดิมด้วย ดูเลย ดูกันง่ายๆเลยเนี่ย รถ รถแทบไม่มีรอยเลยครับ พันเก้าร้อยชั่วโมง ก็ใครสนใจก็โทรหาผมได้นะครับ ศูนย์แปดหก หนึ่งหกศูนย์ สองหนึ่งแปดเก้า นะครับ น้องช้างนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนไหม ว่าเป็นยังไง เอามา ฟังเสียงเครื่องหน่อยก็ได้ สวิตช์สตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฟังเสียงเครื่องหน่อย เครื่องเดินนิ่มนะครับ อันนี้ชั่วโมงมันน้อย มันสด สภาพมันจะสดหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นรถปีเก่า คนที่หาใช้อยู่คันนี้ก็ มันไม่ค่อยจุกจิก มันเป็นรถที่ซ่อมง่ายครับ สามสิบขีดเจ็ด แล้วก็เป็นรถที่คนใช้เยอะ อะไหล่หาง่าย ระบบแอร์เนี่ยครับ ไฟหัวเก๋งจะติดหมดเลย เนี่ย ไฟหัวเก๋งติดหมดเลย แล้วก็ทำที่เปิดแอร์ซ่อนให้ตรงข้างๆด้วย สวยเลย มันก็จะไม่มีอะไรมาบดบังได้เลยนะครับ โอเค ก็ใครสนใจก็โทรหาผมแล้วกันนะครับ ศูนย์แปดหก หนึ่งหกศูนย์ สองหนึ่งแปดเก้า นะครับ ฝากไว้ในให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะครับ ร้านเราร้านเล็กๆนะครับ ไม่ได้ ร้านใหญ่มากมายนะครับ แต่รถเราเปี่ยมด้วยคุณภาพนะครับ เหมือนเดิม ศูนย์แปดหก หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเก้า นะครับ น้องช้างนะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ ห้าแสนสองครับ สวัสดีครับ